สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาเรื่องฮอตฮิตซึ่งกำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันก็คือเรื่องของการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่อำเภอจะนะเช่นเดียวกัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหนุนสร้างนิคมจะนะบอกผมคนพื้นที่ ดินแถวนี้ปลูกได้แต่แตงโม แต่หลังจากนั้นมี Facebook ของคนซึ่งอยู่ในพื้นที่ได้สวนกลับว่า ชาวบ้านต่อสู้ประเด็นการจัดทำโครงการไม่โปร่งใสไม่ฟังเสียงชาวบ้านไม่ใช่การปลูกพืชชนิดใดให้เหมาะสมกับดินครับท่านรัฐมนตรีช่วย นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะคนจะนะออกตัวหนุนสร้างนิคมแก้ปัญหาความยากจนบอกดินทรายปลูกได้แต่แตงโมทำอย่างอื่นไม่ได้อ้างคนส่วนใหญ่เอาด้วย 80-90% เสียงค้านแค่ส่วนน้อยระบุพูดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมเวลา 13:10 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะจังหวัดสงขลาว่าโครงการนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมายระบุว่าจะต้องให้มีการทำ EIA ซะก่อน ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนตนไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างไรก็ตามโครงการนี้มีอยู่2มุมคือถ้ากังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ต้องไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมและสร้างหลักประกันให้เกิดขึ้น แต่หากบอกว่าพื้นที่นี้ทำอะไรไม่ได้เลยจะต้องมาพิจารณาเหมือนกันกับการลงทุนทั่วไป ถ้าเอกชนสนใจที่จะลงทุนก็ต้องไปพิจารณาว่าเขาพร้อมทำตามกฎหมายหรือไม่ หากกฎหมายให้ทำ EAI หรือให้ทำ EHIA ต้องทำให้ครบถ้วน ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะคนพื้นที่จะสามารถพูดคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านได้หรือไม่ นายนิพนธ์กล่าวว่าต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดีกว่าปล่อยไปตามขั้นตอนถึงแม้ว่าตนจะเป็นคนพื้นที่นั้นก็ตามขอให้ไปฟังเสียงคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ดูแล้วกัน ส่วนกรณีที่มีกลุ่มคัดค้านที่หน้าทำเนียบนั้นตนขอให้ไปพิจารณาดูว่าโครงการจะต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายอย่างไรเพราะกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่า กรณีไหนต้องทำ EIA กรณีไหนต้องทำ EHIA ต้องดำเนินการตามกฎหมายบังคับใช้ความจริงเรื่องนี้มีการพูดคุยกันมาหลายปีแล้วตั้งแต่ประมาณปี 59 ก่อนที่รัฐบาลนี้จะมาเสียอีก เมื่อถามว่ากลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการดังกล่าวมาเรียกร้องอยู่หน้าทำเนียบและกล่าวหาว่านายนิพนธ์เองเป็นผู้รวบรวมโฉนดให้กับนายทุนนายนิพนธ์กล่าวว่าเรื่องที่ดินนั้นหากเอกชนเขาสนใจก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการเหมือนกับเรื่องทั่วๆไปแต่เมื่อรวบรวมที่ดินแล้วต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายอยู่ดี เมื่อถามย้ำว่าตัวนายนิพนธ์เองมีส่วนเข้าไปรวบรวมที่ดินตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ นายนิพนธ์กล่าวว่าหลายคนที่ไปรวบรวมก็เป็นสิทธิของเขาเพราะการรวบรวมที่ดินไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าการที่จะทำโรงงานแล้วไม่ทำตามขั้นตอนกฎหมายนั่นถือเป็นประเด็นส่วนที่กล่าวหาตนว่าเป็นคนรวบรวมที่ดินนั้นหากเขาถามตนว่าเห็นด้วยกับโครงการนี้หรือไม่ตนเห็นด้วยที่จะเข้าไปทำที่ดินตรงนั้นเนื่องจากที่ดินอำเภอจะนะเป็นที่ดินที่ปลูกอะไรก็ลำบากเป็นพื้นทราย เมื่อถามว่าแสดงว่านายนิพนธ์เห็นด้วยกับโครงการนี้จึงรวบรวมที่ดินให้กับเอกชน นายนิพนธ์กล่าวว่าก็ใช่ในเบื้องต้นเขาถามผมว่าทำได้หรือไม่ผมก็บอกไปว่าทำได้แต่การจะอนุญาตหรือไม่ต้องเป็นไปตามกฎหมายตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีตอนนั้นอยู่ในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่รัฐมนตรีซึ่งโครงการนี้เริ่มคิดมาตั้งแต่ปี 59 เมื่อถามย้ำว่าเหตุผลส่วนตัวที่ไปรวบรวมที่ดินเพราะต้องการเห็นอำเภอจะนะพัฒนาอย่างไร นายนิพนธ์กล่าวว่าตนคิดว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับพื้นที่อำเภอจะนะจะเกิดการจ้างงานขึ้นเราต้องยอมรับว่าพื้นที่อำเภอจะนะเป็นพื้นที่ความมั่นคงเป็นพื้นที่4อำเภอของจังหวัดสงขลาที่ระบุว่าใครจะไปลงทุนแล้วจะได้สิทธิพิเศษเพราะต้องการหาคนไปลงทุนให้มากเนื่องจากมีระเบิดและมีกิจกรรมที่ไม่ปลอดภัยอยู่ดังนั้นการส่งเสริมให้คนไปลงทุนโดยมีการให้สิทธิพิเศษเอกชนก็อยากไปลงทุนชาวบ้านจะได้มีงานทำโครงสร้างนั้นตนเห็นด้วยและที่เห็นได้ชัดคือจังหวัดชายแดนภาคใต้เราแก้ปัญหาได้แล้วทั้งการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ดีกว่าเมื่อก่อนมากขณะนี้เหลือปัญหาเดียวคือความยากจนของประชาชนฉะนั้นการทำให้คนในพื้นที่มีงานทำตนถือว่าเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ศึกษากันมานานแล้วกว่า 20 ปี เมื่อถามว่าดูแล้วประโยชน์ที่จะได้รับจะมีมากกว่าใช่หรือไม่ นายนิพนธ์กล่าวว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่สนับสนุนลูกหลานเรียนจบมาตอนนี้ขึ้นมาทำงานกันที่กรุงเทพภาคตะวันออกเพราะในพื้นที่ไม่มีการลงทุนไม่มีการจ้างงานแทนที่คนกลุ่มนี้จะอยู่ในพื้นที่เพื่อพัฒนาแต่ไม่มีโอกาสสอบต.จึงคิดโครงการนี้ขึ้นเพื่อให้มีงานทำ เมื่อถามว่าจะทำความเข้าใจกับผู้คัดค้านอย่างไร นายนิพนธ์กล่าวว่าต้องพูดคุยกันในพื้นที่เขาทำกันอยู่ตนเป็นคนอำเภอจะนะรู้ว่าในพื้นที่มีการคุยกันอยู่แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่พูดอย่างไรเขาก็ไม่เข้าใจแล้วจะทำยังไง เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีได้สอบถามเรื่องดังกล่าวในครม.หรือไม่ นายนิพนธ์กล่าวว่านายกพูดแล้วหลายรอบว่าสนับสนุนให้มีการเดินหน้าแต่ต้องให้ทำถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายเท่านั้น เมื่อถามย้ำว่านายกให้เดินหน้าต่อใช่หรือไม่ นายนิพนธ์กล่าวว่านายกไม่ได้สั่งอะไรนอกเหนือจากนี้ กระบวนการยังดำเนินการไปตามกฎหมายในตัวโครงการเขาบอกไว้หมดว่ามีประโยชน์อย่างไรเรื่องราวอธิบายได้แต่ถ้าไม่มีการพยายามรับฟังมันก็ยากการที่จะมีคนเข้าไปสร้างงานให้เกิดขึ้นนี่คือประเด็นใหญ่ที่ชาวบ้านต้องการแต่ยอมรับว่ามีส่วนหนึ่งที่ต้องการทำประมงต่ออันนี้ก็ต้องเคารพเพราะผมเองก็มาจากครอบครัวชาวประมงแต่ไม่ใช่ว่าลูกหลานจบมาแล้วทุกคนต้องไปทำประมงอาจมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าก็ได้เรื่องเห็นด้วยไม่เฉพาะผมสามารถไปถามดูได้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เพียงแต่เขาไม่อยากพูดให้ขัดแย้งกันถ้าไปสำรวจสอบถามเชื่อว่า 80-90% เห็นด้วยคนที่มาคัดค้านนี้เป็นส่วนน้อยลองไปติดตามดูในพื้นที่ได้ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ส่งลูกให้เรียนสูงๆเขาอยากให้ลูกมีงานทำในพื้นที่นี้อย่าว่าแต่คนทำนิคมอุตสาหกรรมเลยปลูกมะม่วงหิมพานต์ยังปลูกไม่ขึ้นไปดูพื้นที่จริงได้ปลูกปาล์มก็ไม่ต้องไปปลูกเพราะมันเป็นทรายปลูกยางพาราก็ไม่รู้จะมีน้ำยางหรือเปล่าเมื่อถามว่าการไปรวบรวมโฉนดมีเหตุผลอย่างไรนายนิพนธ์กล่าวว่าเอกชนเขาสนใจโครงการนี้มานานแล้วตั้งแต่ปี 36 และ 37 และแนวทางการศึกษาของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ทำเรื่องท่าเรือน้ำลึกเหมาะสมด้วยกายภาพทางภูมิศาสตร์ส่วนการไปรวบรวมโฉนดที่ดินมันไม่ผิดกฎหมายใครจะรวบรวมก็ได้ตนรู้ว่าใครไปรวบรวมอยู่ซึ่งเอกชนถ้าใครรวบรวมมาส่งเขาก็เอาส่วนที่มีข่าวว่าตนไปกดดันนั้นมองว่าเป็นเงื่อนไขที่เชื่อมโยงให้เป็นประเด็นการเมืองทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมที่จะมีโครงการหรือไม่เรารู้กันอยู่ว่าโครงการพัฒนาต่างๆมีทั้งได้และลบแต่จะทำอย่างไรให้ลบน้อยที่สุดนี่คือหลักการพัฒนาเมื่อถามย้ำว่ามีการกล่าวหาว่าเป็นนายหน้าค้าที่ดินนายนิพนธ์กล่าวว่าเขาก็ทำกันหมดไม่ได้เกี่ยวกับโครงการผิดหรือถูกส่วนนายหน้าค้าที่ดินนั้นมีกฎหมายรองรับมีเรื่องค่านายหน้าแต่ตนไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้มีอาชีพนายหน้าแต่ถ้าใครจะซื้อตนก็ติดต่อให้เขาไปรู้จักกันคุยกันเองและตนไม่ปฏิเสธว่ามีคนรู้จักมาพูดคุยเพราะรู้จักคนเยอะ เพราะที่อำเภอจะนะคือบ้านตนตนเกิดที่นาทับเรียนหนังสือและโตที่นั่นแต่ไม่ได้ไปสั่งการให้ไปดำเนินการตนรู้จักคนที่นั่นรู้จักที่ดินเพราะที่ดินที่นั่นใช้ปลูกแตงโมเป็นส่วนใหญ่ปลูกอย่างอื่นไม่ได้และหลังจากนายนิพนธ์ได้ให้สัมภาษณ์ก็มีชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นได้โพสต์ใน Facebook ว่าชาวบ้านต่อสู้ประเด็นการจัดทำโครงการไม่โปร่งใสไม่ฟังเสียงชาวบ้านไม่ใช่การจะปลูกพืชชนิดใดให้เหมาะสมกับดินครับท่านรัฐมนตรีช่วย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ